ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาแนะนำนะครับอาหารสำหรับ ปลากัดนะฮะวัยเกิน1เดือนขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราใช้ไรแดงเลี้ยงก็ดีนะครับหรืออาหารต่างๆเลี้ยงก็ดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาหารอีกหนึ่งสูตรนะครับที่สามารถใช้เลี้ยงปลากัดนะครับที่มีวัยเกิน1เดือนได้แล้วก็ ทำให้ปลากัดนะฮะเจริญเติบโตดีนะครับโตไว สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ อาหารสำหรับใช้เลี้ยงปลากัดนะฮะก็มีด้วยกันหลากหลายชนิดนะครับ แรกเกิดลงมาเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นอะไรบ้างนะครับทีนี้มาดูอาหารที่ใช้เลี้ยงสำหรับปลาที่โตแล้วนะครับมีอายุเกิน1เดือนไปแล้วนะครับ สำหรับอาหารที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับนั่นก็คือเต้าหู้ไข่นะครับกับหนอนแดงแช่แข็งนะฮะ สองอย่างนี้นะครับสามารถใช้เลี้ยงปลากัดได้นะครับปลากัดที่มีอายุเกิน1เดือนนะครับสามารถใช้2อย่างนี้เลี้ยงได้นะครับ โดยวิธีการของผมนะฮะก็คือนำเจ้า2อย่างนี้นะครับมาผสมกันนะครับโดยวิธีที่ผมผสมนะฮะก็ ใช้วิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะฮะเราจะต้องมีนะครับ ตะแกรงนะที่เป็นตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับอันนี้ผมซื้อจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะฮะซื้อมาในราคา20 บาท อันนี้เราไว้ใช้สำหรับ บดนะฮะบด เต้าหู้ไข่นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับใช้ตะข่ายสีเขียวๆก็ได้นะครับก็สามารถใช้ได้ครับขึงตึงๆแล้วก็ใช้ช้อนบดนะครับ ในขั้นตอนการบดนะฮะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะวิธีการก็ ง่ายๆฮะเราก็บีบเต้าหู้ครับ ปริมาณที่เหมาะสมก็แล้วแต่นะครับว่า ปลาของเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ เต้าหู้ไข่ก็ ทำให้ปลาโตไวนะครับ สำหรับใครนะฮะที่ต้องการให้ปลาโตไวนะฮะต้องการขุนปลานะครับก็ใช้เต้าหู้ไข่เนี่ยมาเสริมได้นะครับ ก็ หลังจากที่ได้ เต้าหู้นะฮะไข่นะครับที่เราขูดไว้นะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ จะได้ลักษณะนี้นะครับก็จะสามารถ ใช้เลี้ยงปลาได้นะครับในลำดับต่อมานะครับเราก็นำเจ้าหนอนแดงแช่แข็งนี่แหละครับ เจ้าหนอนแดงแช่แข็งนี้ใส่ผสมลงไปกับเต้าหู้ที่เราบดไว้นะครับหนอนแดงแช่แข็งนี่ผมซื้อมาจากร้านจำหน่ายปลานะครับซึ่งเป็นร้านขายปลาสวยงามทั่วไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะว่า ในละแวกบ้านนะฮะ มีจำหน่ายหรือเปล่านะฮะถ้ามีก็สามารถใช้เลี้ยงปลาได้นะครับหนอนแดงแช่แข็งก็ดีนะฮะสะดวกสบาย เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ จัดเตรียมอาหารนะฮะวิธีนี้ก็ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากอะไร ทีนี้ จริงๆแล้วเขาจะเอาออกง่ายนะครับแต่ว่าผมนำออกมาจากช่อง แช่เย็นนานไปหน่อยนะครับ เลยทำให้ละลายนะครับก็จะเอาออกยากนิดนึง นะครับเราก็บีบให้ไปสัก 7-8 เม็ดอย่างนี้นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำไป ผสมน้ำนะครับ ไปผสมน้ำนะครับ นี่ฮะ ง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเราก็นำไปให้ปลาได้เลยนะฮะ ในส่วนของวิธีการให้นะครับนำ นี่นะฮะนำ เต้าหู้ไข่นะฮะที่เราผสมไว้มาให้ ปลานะครับมาใช้เลี้ยงปลา ซึ่งก็แนะนำให้ปลาที่มีอายุเกิน1 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้เป็นการเจริญเติบโตที่ไวขึ้นนะครับเป็นอาหารที่ ทำง่ายนะฮะสะดวกกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วิธีการให้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับในบ่อเพาะ1บ่อผมจะให้2ช้อนนะครับโดยปริมาณช้อนแบบนี้นะครับที่การให้ก็คือให้โรยทั่วๆนะครับโรยทั่วๆอย่างนี้นะครับ โรยทั่วๆนะครับหรือโรยบริเวณที่ปลาอยู่อย่างนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะฮะที่เพิ่งเริ่มให้แรกๆก็ให้ปริมาณน้อยๆก่อนนะครับเพื่อให้ปลาของท่านนะครับคุ้นชินนะครับกับการกินอาหารประเภทนี้นะครับ ให้เป็นปลาของท่านคุ้นชินนะฮะพยายามให้น้อยๆอาจจะเริ่มจาก1ช้อนก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อปลาของท่านนะฮะคุ้นชินกับอาหารประเภทนี้นะครับก็ให้ได้มื้อละ2ช้อนนะครับ อาหารประเภทนี้ก็จะทำให้ปลาของท่านนะครับเจริญเติบโตไวขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น ปลาที่มีอายุ1 เดือนนะฮะ สงสัยไหมครับฟางข้าวผมใส่ไว้ทำไมนะฮะจริงๆฟางข้าวผมใส่ไว้สำหรับปลาที่ ยังเล็กนักนะฮะหรืออาจจะโตไม่ทัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในคอกนะฮะเจ้าฟางข้าวนี้ก็มีประโยชน์2ด้านนะฮะ1เขาจะสร้างพารามิเซียมในตัวเองนะครับ2นะครับเวลาเราขุนไรแดงไปนะฮะเจ้าฟางข้าวเมื่อ ย่อยสลายนะฮะแช่น้ำไว้สัก 3-4 วันนะครับก็จะเป็นอาหารของไรแดงได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็ได้ประโยชน์2ต่อนะฮะปกติก็จะใส่ฟางข้าวไว้นะครับ แต่ไม่ใส่ก็ได้นะตรงนี้เพื่อนๆไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวที่ผมใช้เองเท่านั้นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะมาแบ่งปันความรู้ให้มือใหม่นะฮะให้เลี้ยงปลากัดกันง่ายนะครับเลี้ยงง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะฮะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ